ว้าวว้าวทุกคนของชิ้นนี้มันสวยมากๆเลยค่ะ มันคือ Valkyrie นะคะ ดาวสีขาวแดงนะคะ บอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ซึ่งเป็น map ที่น้องๆเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วด้วยซ้ำเพราะพี่แป้งเคยสอนไปหลายชิ้นมากๆ แล้วเขาปรับรูปแบบใหม่นะที่สามารถทำได้ง่ายกว่าเดิม แจกทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่า map ที่น้องๆคุ้นเคยอันนี้เขาเปลี่ยนหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเขียนว่า Server Boost ใช่ไหมคะ คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องคลิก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 แบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถใช้ auto click ได้นะคะ แต่น้องๆต้องโหลดก่อนนะ เพราะในนี้มันไม่มี auto click ฟรีให้นะคะ น้องๆต้องมีโปรแกรมในโทรศัพท์น้องๆ หรือในคอมพิวเตอร์ของน้องๆค่ะ ซึ่งการที่เราจะได้ของฟรีเนี่ยน้องๆจะต้องทำการคลิกทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนการคลิกนะคะน้องๆ ซึ่งสามารถเช็คได้ด้านขวามือว่าตัวเองมีการคลิกเท่าไหร่แล้ว หากน้องๆคลิกครบนะคะ ตามจำนวนเนี่ยที่น้องๆอยากได้ของชิ้นไหนก็แล้วแต่น้องๆก็กดรับได้เลยนะคะ แต่น้องๆจะต้องยืนคลิกนานอยู่เหมือนกันนะในการที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้ หากน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆก่อนที่ของจะหมดเพราะของมันสวยมาก